1 hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็มาอยู่กับแมปใหม่เหมือนเดิมนะฮะผมก็ Blackout นั่นเองนะฮะนึกลืมชื่อด่าน <laughs> ลืมชื่อด่านไปแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมาเล่น 1-4 นะครับ ในเจ้าตัวปืนPPSH นั่นเองนะครับผมเพิ่งจะได้มานะฮะคนอื่นเขาได้กันเป็นนานโคตรๆแล้วนะครับตั้งแต่แบบ Battle Pass มาแรกๆนี่ผมแบบ เพิ่งจะได้นะครับ Battle Pass ผมเพิ่งจะถึงนะเอ้ยเดี๋ยวผมได้ยินเสียงคนอยู่ฝั่งนู้นนะผมขอดูก่อนละกันเดี๋ยวค่อยพูดละกัน เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าห้องนี้เลยมาดิครับมาดิครับเองโดดมาเองก็ล่วงไปสิโอ้โห จังหวะโดดหน้าต่างพอดีนะฮะหน้าต่างแคบๆอย่างนี้อย่าพยายามปีนครับกระโดดข้ามเอา นะครับวิ่งชาร์จแล้วก็โดดข้ามเอานะเพราะว่าถ้าปีนมันจะ เสียจังหวะนิดนึงนะฮะก็ ประมาณนี้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคนะฮะมา 1-4 กับปืน PPSH นั่นเองนะฮะโหพูดยากซะเหลือเกินนะครับผมเรียกปืน PP แล้วกันนะปืน PP ใหม่นะผมจะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะมันมีเดี๋ยวมันประจำสับสนกับ PP 19 นั่นเองนะครับตอนนี้คนเยอะมากเลยโหเดี๋ยว ผมจะเอาปืนเนี่ยผมเก็บพื้นมาได้ด้วยก็บอกมาดิครับ ยังไงเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ระยะอย่างนี้ยังยิงได้อ้าวแต่ถ้าเขาหนีจริงๆก็ยิงไม่ได้หรอกครับมันไกลมาก SMG มันเบานะครับ มันเล็งยิงได้ครับปืนนี้แต่ว่ามันเบาเบาใครจะไปอยู่ยิงอุ้ย แม่เอ้ยหายตัวมาแถวนี้เดี๋ยว เองเจอข้า นะครับก็ผมก็ทำการแต่งนู่นนี่นั่นอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โหยังไงจ๊ะเอ้ยโหยิงไม่โดนโอ้โหกิโล เป็นปืนที่ผมยังไม่ได้เล่นมันจริงจังนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าปืนเขาเปิดมาให้เล่นหรือยังมีเข้าเซิร์ฟหรือยังน่าจะยังเฮ้ยเดี๋ยวระเบิด snowman อันนี้เอาเลยแล้วกันจ้ะ ใครพอทราบแล้วบอกผมด้วยนะว่ากิโลเนี่ยมันเข้ามาในเซิร์ฟหรือยังให้สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของให้แต่งได้หรือยังนะครับผมยังไม่รู้เหมือนกันว่า กิโลสามารถทำได้หรือยังนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะฮะก็ตอนนี้ก็มีแต่ปืน PP อ่ะฮะ โอเคข้างหน้า เอ็งยิงข้างอย่างนี้เลยเหรอเอ็งระเบิดไปกินแล้วกันน้อง โอเคแม่งวิ่งหนีไปก่อนไม่งั้นเองตายแล้ว โอเคครับอยู่หลังตึกนี้ ผมขอฟังเสียงก่อน เรียบร้อยนี่ไง ดีนะผมย่องมาดีนะผมย่องมาไม่งั้น เขาหนีผมไปแล้วนี่เป็นไง สเต็ปย่องเล่น 1-4 ผมย่องโคตรบ่อยเอาจริงครับบางทีเล่นเป็นตี้ก็ย่องครับถ้าเหลือคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ย่องนะ การย่องนี่ผมบอกเลยโคตรเกรียนนะครับมันไม่ใช่เกรียนหรอกมันคือเทคนิคนะครับที่ทำให้เราชนะศัตรูได้แบบ มาไม่โง่อะ <laughs> นะครับก็คือไม่ได้เดินเข้าไปตายโง่ๆนั่นเองนะก็คือการย่องนั่นเองผมไม่รู้จะใช้คำไหนถ้าคือ เราเห็นศัตรูแล้วเงี้ยเห็นปะศัตรูอยู่งั้นนะถ้าเราไม่ย่องเขาก็ได้ยินเสียงเราถูกต้องไหมเราเห็นศัตรูแล้วเนี่ย เราเห็นรอยเท้าศัตรูแล้วเราอย่าไปเปิดจุดให้ศัตรูเห็นอันนี้ผมเปิดจุดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ เราเห็นศัตรูศัตรูจะไม่เห็นเราทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูไม่เห็นเรา เขาจะเห็นเราอีกทีคือตอนเรายิงเขานั่นเองครับนี่เรียบร้อย Fennec ระยะนี้ผมไม่เอา AK มาใช้ด้วย นะฮะไม่เอา AK ด้วย Fennec เลยนะครับ ก็คือทำไงก็ได้ให้ศัตรูไม่เห็นเราแล้วเราก็เห็นศัตรูนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆเลยนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากครับในเมืองแรก นะครับ6 คิว นะครับ เดี๋ยวรอไปเมืองต่อไปให้มันเดือดๆกว่านี้ก่อนอุ้ยแฮกเกอร์อุ้ยโอ้โหนี่อันนี้ห้าวครับเล่นอย่างโง่เลยผมเนี่ย <laughs> ยิงไม่โดนครับอันนี้จะเปิดจุดศัตรูแล้วแต่ว่า ผมยังไม่บุก 100% นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนแล้วผมโดนแฮกเกอร์ด้วย มาดิครับเองจะบุกพี่อย่างนี้เองก็ร่วงไปสิครับ น่าจะหมดตี้นะตี้นี้เขาลงมาบ่อยมากเลยเนี่ย โอเคไปกันดีกว่าแฮกเกอร์น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวไปเอาอัปเกรดกันนะครับผม สำหรับปืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกในท้ายคลิปว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วมัน เหมาะหรือไม่เหมาะนะครับแต่ผมกล้าการันตีได้110 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าตอนนี้เดี๋ยวมีคนอยู่ อ๋อน้องบอทโอเคยิงไปก่อนเอ้ยเอ้าทำไม ghost ผมหัวสั่นอย่างนั้นวะน่ะ โอ้โห นะครับผมกล้าการันตีเลยนะครับว่าปืน PP ตัวเนี้ย ไม่มีทางสู้ Fennec ได้แน่นอน 100% เลยนะครับ มันสู้ไม่ได้นะครับ มันสู้ได้ก็จริงแต่ถ้าบวกกันซึ่งหน้ามันสู้ไม่ได้นะครับถ้าแบบคุณไปหลอยเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยิงปืนทุกปืนนะครับมันยิงตายหมดแหละ นะครับไม่ว่าจะปืน meta หรือไม่ meta ถ้าคุณหลอยเขาหรือว่าคุณเปิดก่อนคุณมีโอกาสที่ยิงเขาก่อนมันก็ตายทุกปืนแหละแต่ว่าถ้าพูดถึงการบวกกันจริงๆวัด teamfight จริงๆอ่ะ ปืนเนี้ยสู้ Fennec ไม่ได้ครับเพราะว่าแรงเขาเรียกว่าการลั่นกระสุนของเขาอ่ะช้ากว่านั่นเองนะครับ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะผมมองว่ามัน Fennec มันค่อนข้างจะดีกว่าปืน PP ตัวนี้ค่อนข้างจะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาของ AirDrop ให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคผมก็แต่งมาแนวแบบ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ผมก็ลองมาแล้วอ่ะนะครับลองมาหลายๆแนวนะครับเปลี่ยนกระสุนไว อันนี้จะออกแนวกระสุนไวแล้วก็ ระยะ damage นะครับแล้วก็ ไม่อะไรนะความแม่นยำเมื่อไม่เล็งนะครับนี่คือที่ผมแต่งนะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวใครอยากรู้ของแต่งคอมเมนต์มาครับแต่ผมลองเล่นให้ดูก่อนก็ได้ของแต่งแบบผมนะครับฮอมันบินเหนือหัวผมว่ะผมหาที่เล่นก่อน มันโล่งเกินไปนะครับเมื่อกี้ตรงนี้ยังพอเล่นได้อยู่นะครับมีข้างล่างข้างบน ข้างหลังนี่มีเสียงปืนยิงกันสนั่นเลยเว้ย ขอไปแจมหน่อยแล้วกันนะครับ เจ้าตัวพี่ สวัสดีครับเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมผมมองนะครับแต่ผมยังไม่บอก ละเอียด 100% แล้วกันเพราะว่าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งนะครับ ที่ผมสัมผัสได้สำหรับเจ้าตัว PP นี้นะครับก็คือมัน ไม่กระสุนเวลามันยิงแบบ no scope อะนะครับเรียกง่ายๆคือ no scope ไม่ได้กด scope อะ มันยิงไม่ค่อยเกาะกลุ่มเท่าไหร่นะผมมองนะยังไง Fennec ก็มันเกาะกลุ่มมากกว่านะครับเจ้าตัว PP นี่มันไม่ค่อยเกาะนะผมว่า เนี่ยเวลายิงแบบเนี้ยนะครับมันไม่ค่อยเกาะกลุ่มนะครับคือ เนี่ยเห็นปะ มันจะโดนยากกว่าเห็นไหม นะครับแต่มาถามว่ามันโดนไหมมันโดนครับมันโดนแน่นอนแต่ว่ามันโดน ยากกว่ามันโดนน้อยกว่าผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเจ้าตัว PP มันก็สู้ Fennec ยากนะครับแต่ถามว่าตัวมันถ้าเราไม่ไปเทียบกับปืน meta ตัวมันดีไหมแม่งโคตรดีเลยนะครับกระสุนก็เยอะยิงก็นิ่งนะครับมันนิ่งมากๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้นิ่งเท่าไหร่แล้วก็ SMG นะทำใจหน่อยนะครับโอเค ตอนนี้ก็ยิงไปทั้งหมด14คนแล้วนะโห เดี๋ยวโอ้โหเอ็งยิงค่าอย่างนี้ โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหลงก่อนเลยผมนึกว่าจะรอดแม่งยิงกดยับกระสุนไม่หมดสักที นะฮะ มันอยู่ข้างบนหลังคานั้นครับ โอเค เดี๋ยว ขอหาทางเฮ้ยโอ้โหร่วงไม่งั้นปาระเบิดขึ้นไปแล้วแต่น่าจะปาไม่โดนหรอก นะครับเดี๋ยวขออ้อมก่อนเลยแล้วกันอ้อมข้างหลังเลยแล้วกันครับ ตานี้นี่ผมอาจจะเล่น บุกๆหน่อยนะผมอาจจะเล่นบุกๆหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆเพราะมันเป็นปืน SMG ไงยังไงมันก็ต้องบุกนะครับ ซึ่งเล่น <laughs> เขาเรียกว่า one man อย่างเงี้ย 1-4 อย่างเงี้ยเล่นบุกมันค่อนข้างจะอันตรายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้อยู่แล้วนะบุกไปเลยดีกว่าผมเห็นศัตรูวิ่งข้างหน้าแล้วนั่นนั่นไอตัวที่ยิงรถผมเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอ มาเลย โอเคมา เอาสลิงบูดเฮ้ยนั่งไงข้างบนตัวสีม่วง ม่วงชมพูชมพู หวัดดีครับเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมนี่ไงเรียบร้อยไปดิ ข้อดีของมันนะครับกระสุนมันเยอะนะครับแล้วก็เล็งยิง ค่อนข้างจะโอเคนะแต่ว่า damage มันไม่ค่อยแรงนะครับเจ้าตัว PP นะผมไม่รู้ดิอันนี้ผมรู้สึกเองเลยผมไม่ได้มองที่ค่า stat ไม่ได้มองอะไรเลยผมแต่งแบบที่เล่นง่ายอ่ะผมมองว่า Fennec มันแรงกว่ามันไม่ใช่แรงกว่ามันลั่นกระสุนไวกว่ามันเลยทำให้ damage เข้าเยอะกว่า นะครับ ก็เลย คือยังไงความลั่นไวที่เยอะที่สุดมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ลุยลุยโอ้เดี๋ยวโอ้ยโอ้โหว่าแล้ว ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเห็นอะไรแปลกๆนี่ไง เต็มเลย ผมขอแอบก่อนละกันนะครับ หาที่เล่นครับหาตึกหาอะไรเล่นฝึก 1-4 ครับฝึกไม่ยากครับ แต่ว่ามันเล่นลำบากมากถ้าเจอคนเก่งๆครับแต่ก็ต้องหาที่เกาะที่อะไรเจอลุมก็เท่านั้นแหละครับเตรียมตัวได้เลย โอเค อึ๊บมาดิครับมาดิครับ มาดิครับผมแต่ถ้าเจอตี้แบบไม่เก่งมากตี้กลางๆเงี้ย 1-4 ยังไหวอยู่นะถ้ามีตึกให้เล่นมีบ้านให้เล่นแล้วเล่นนินจานะ 1-4 ผมเคยทำได้นะแต่ไม่บ่อยนะครับแบบว่า4คนลุมผมคนเดียวแบบวิ่งหาผมแค่คนเดียวอ่ะผมเคยอยู่แต่ไม่บ่อยนะครับแต่ถามว่ามันทำได้มันทำได้นะครับ แบบ อารมณ์มันจะมีหลายแบบนะครับที่โดน 1-4 ก็คือ1นะครับก็คือเขาโถมเรามาเลย4คนเนี้ยต้องการตัวเราคนเดียวแล้วเขารู้ตำแหน่งเราเขาหาเราอะไรเงี้ยกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เราเห็นแล้วว่ามี4คนมี1ตี้แต่เขา กระจายกันอยู่แล้วเราเก็บเขาทีละคนละคนละคนอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการ 1-4 นะครับหลายรูปแบบแต่ถ้าเป็นเก่งๆนะแล้วเขาโถมเรามาทีเดียวนะยากครับผมเก่งแค่ไหนก็ยากครับเจอแบบว่าโถมมันจุกยากอยู่แล้วเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ตามเราเก่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่า นะครับเราต้องแล้วแต่สถานการณ์ไปเรื่อยๆนะฮะเราไม่ใช่ว่าเรายิงแม่นยิงเก่งแล้วเราจะไปเจอกับเขาได้ครับสเต็ปจุกก็สำคัญนะผมสำหรับคนเล่น 1-4 นะครับก็ฝึกๆกันไปผมก็ยังอ่อนด้อยอยู่ผมว่าเหมือนว่ามีคนอยู่ข้างบนนี้ว่ะ นะครับตึกนี้ตึกซ้ายมือตอนนี้ผมฆ่าไป20 คิวแล้ว ขอเตรียมระเบิดก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยไม่เอาดีกว่าขึ้นเฮ้ยโอ้โหมันเห็นผมชิบหายแล้วมัน ยังไง Fennec ด้วย โอ้โห สู้ Fennec ไม่ได้แล้วมันยิงผมก่อนด้วยโอ้มันรู้ได้ไงวะไม่เป็นไรนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็20 คิวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอ้ย 3,000 กว่า damage เลยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอยากให้ผมเล่นปืนอะไรอีกนะฮะคลิปหน้าลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจุ๊บๆ